สำเร็จแล้วค่ะคุณยาย สาโรชทำได้แล้วอะ ชาตินี้ หนูนอนตายตาหลับแล้วค่ะคุณยาย อาชีพครู จะไม่ถูกชาวบ้านมองอย่างดูถูกอีกต่อไป
ยายยินดีด้วยนะแม่มน ยินดีกับพ่อสาโรชด้วยที่สู้จนสำเร็จมิเสียแรงที่เป็นหลานยาย
ไปเห็นจะต้องร้องห่มร้องไห้กันเลยยังไงยังไงก็เป็นอยู่แค่นี้แหละไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรเพราะว่าครูก็ไม่ได้มีปริญญา
ถึงจะไม่ได้ขยับขยายแต่แม่มนเขาก็มีโอกาสได้ภาคภูมิใจในเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีในวิชาชีพของเขานั่นแหละ แกสิไม่มีไอ้สองอย่างเนี่ยจะมารู้สึกรู้สมอะไรฮะ
อุ้ยเกียรติและศักดิ์ศรีนั่นเหรอเชอะ ชาตินี้ฉันเป็นแค่นี้ก็จริงนะคุณยายนะแต่ว่าชาติหน้าคอยดู ฉันจะใหญ่ยิ่งกว่าพ่อสาโรชเป็นล้านล้านเท่า ไปดีกว่า
โอ้ย ไปตายซะไป จะได้ไปเกิดใหม่
อ๋อแน่นอนแต่ว่าหลังคุณยายนะ
โอ้ยตายอีหนังนี่ดูมันจะห้าไหมล่ะ นี่แม่มนวันนี้นะวันดีนะต้องฉลอง แล้วอยากกินอะไรยายจะทำให้สุดฝีมือเลย
ค่ะคุณยาย
<laughs>